<laughs> ช่องผีขี้เหงา สวัสดีค่ะ วันนี้แอดขอเป็นตัวแทนทีมงาน มาสวัสดีเพื่อนๆ และขอฝากช่องนิยายเสียงผี เรื่องเล่าผี เรื่องลึกลับที่น่าสนใจ ฝากไว้ให้เพื่อนได้รับฟังรับชมกันอีกช่องค่ะ เราขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์ และกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนฟังคลิปสนุกๆ หลอนๆ ไปด้วยกันนะคะ <laughs>
เรื่องตีสามสิบห้า เวลาตีสามนาฬิกาสิบสามนาที หอพักในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง คืนฟ้าโปร่ง อากาศเย็นสบาย เหมาะแก่การนอนของนักศึกษา ซึ่งเหนื่อยล้าจากการเรียนและการทำกิจกรรมมหาวิทยาลัย ทว่าบรรยากาศเย็นสบายดังกล่าว กลับไม่อาจทำให้ธันวา เด็กหนุ่มซึ่งกำลังศึกษาเล่าเรียนในระดับชั้นปีที่สามของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ข่มตาลงได้ ตาของเขาเบิกกว้าง ประชันกับหน้าปัดนาฬิกาบนผนังราวกับว่านั่นคือกิจวัตร เหงื่อผุดพรายตามโครงหน้าด้วยอาการเทิมสั่น ยามเข็มสั้นและเข็มยาวของนาฬิกาแขวนบอกเวลาจวนเจียนตีสามสิบห้านาที ธันวาเป็นเด็กต่างจังหวัด เขาเลือกเข้ารับการศึกษาภายในมหาวิทยาลัยมีชื่อ ซึ่งอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดหลายร้อยกิโล แม้ชีวิตความเป็นอยู่และการเงินทางบ้านไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่เขานับว่าเป็นเด็กหัวดีที่มีอนาคตไกล ในสาขาวิชาแพทย์คนหนึ่ง เด็กหนุ่มอนาคตไกลรายนี้ตั้งเป้าว่า หากเรียนจบเขาจะกลับไปเปิดคลินิกเล็กๆในแถบชุมชนบ้านเกิด เพื่อช่วยเหลือคนยากคนจน ซึ่งค่อนข้างลำบากทางการเงิน เช่นเดียวกับครอบครัวของเขา กระนั้นธันวาก็ไม่อาจมุ่งมั่น และมีสมาธิกับเรื่องการเรียนได้อย่างเพียงพอ เพราะการเข้ามาอาศัยในเมืองกรุงนั้น มันคล้ายกับชีวิตของแมงเม่า ซึ่งถูกล่อตาล่อใจด้วยแสงสีเสียง จนหลายครั้งต่อหลายครั้ง ธันวาก็เผลอไผลไปกับอบายมุขแย่ๆ ท่ามกลางเสียงโฮเชียร์ของกลุ่มเพื่อน อ้าว ชนแก้ว เฮ้ ดื่มเลย ดื่มเลย ยิ่งเร่งเร้า ยิ่งมัวเมา ยิ่งลุ่มหลง ยิ่งเสพติด นอกจากแสงสีแล้ว อีกสิ่งที่ธันวาขาดไม่ได้ เห็นทีคงหนีไม่พ้นเรื่องกลุ่มเพื่อน และแฟนสาวที่เขารัก การมีความรักกับใครสักคนเป็นสิ่งสวยงาม นั่นคือสิ่งที่ธันวารู้สึก เมื่อเขาได้พบกับพลอย แฟนสาวคนแรกในรั้วมหาวิทยาลัย การดูแลเอาใจใส่ คือสิ่งที่คู่รักควรมีให้แก่กัน ธันวาไม่เคยละทิ้งหน้าที่แฟนหนุ่มที่ดี หากแต่นานไปแม้การปฏิบัติตัวยังคงเดิม ทว่าความพึงใจของผู้รับมันกลับเปลี่ยนแปลง ธันวา เลิกจู้จี้กับเราได้ปะ รำคาญ พลอย ดูไม่ได้พิสมัยกับการปฏิบัติตามหน้าที่ที่ธันวาปฏิบัติต่อเธอเหมือนช่วงแรกอีกแล้ว ซ้ำความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับยิ่งแย่ลงทุกทีทุกที จนกระทั่งความสัมพันธ์ของพวกเขาพังครืนลงในที่สุด เราเบื่อธันวาเต็มทีแล้ว เราเลิกกันเถอะนะ ความสัมพันธ์ที่แตกสลายพร้อมกับหัวใจซึ่งพังย่อยยับไปพร้อมกับความรู้สึก ส่งผลให้ธันวาเสียศูนย์ไปชั่วขณะหนึ่ง เขาจมอยู่กับความโศกเศร้าซึ่งไม่อาจเยียวยา แต่เมื่อนึกถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับผู้เป็นแม่ก่อนจากมาเรียนในเมืองกรุง แม่ไม่ต้องห่วงนะ ท่านจะตั้งใจเรียนแล้วกลับมาเปิดคลินิกดูแลให้ได้เลย ตั้งใจเรียนนะลูก แม่จะรอนะ ทว่ากว่าจะคิดได้ก็สาย เมื่อผลการเรียนที่เคยดีในช่วงแรกเริ่มตกต่ำ ดิ่งลงจนน่าใจหาย จนผลเกรดเฉลี่ยไม่ตรงตามเป้า ซ้ำๆหลายเทอม จนทางมหาวิทยาลัยมีเอกสารจากมหาวิทยาลัยเชิญออก ทุกเรื่องราวที่ประดังประเด ส่งผลให้ธันวาเริ่มเกิดความเครียด ทั้งจากกิจกรรมและการเรียนจนป่วย กลายเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มักจะสติแตกโวยวายทุกครั้งเมื่อเขารู้สึกกดดันจากการเรียนและเรื่องต่างๆ เปลี่ยนให้คนเพื่อนเยอะอย่างธันวาให้กลายเป็นเด็กโดดเดี่ยวไร้เพื่อน รวมถึงเพื่อนรูมเมทร่วมหอพัก เนื่องจากไม่มีใครทนนิสัยแปรปรวนช่วงหลังของเขาอีกต่อไปได้ อีกสิ่งหนึ่งที่มีผลต่อสภาวะทางอารมณ์ของธันวา คงไม่พ้นเรื่องโชคร้ายจากการเผชิญเรื่องราวแปลกประหลาดที่มนุษย์น้อยคนนักมักจะพบเจอในช่วงหลัง เรื่องที่ว่านั้นคือเรื่องราวลึกลับ อย่างเช่นการมองเห็นวิญญาณ แต่ก็ใช่ว่าเรื่องราวประหลาดเหล่านี้จะมีติดตัวธันวาตั้งแต่เกิดเสียที่ไหน เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากเขาเริ่มเข้าเรียน แล้วพักในหอพักแห่งนี้ต่างหาก และคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เขาต้องพบเจอกับเรื่องน่าหวาดกลัว เวลาตีสามสิบห้านาที ติ๊กตอก ติ๊กตอก ท่ามกลางความเงียบ มีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาแขวนในห้องยังคงดังอยู่ และเมื่อเข็มสั้นกับเข็มยาวชี้ตรงไปยังเลขสาม ธันวาก็ต้องสะดุ้งเฮือกอย่างสุดตัว เพราะเสียงเย็นเยือกของใครบางคนที่ดังขึ้นข้างหู ธันวา เสียงดังกล่าวเริ่มทำให้ธันวาสติแตก จึงกระโจนออกจากเก้าอี้นั่ง หลบหนีไปหยุดยืนอยู่มุมห้อง พลันกวาดสายตามองไปรอบๆตัวด้วยอาการหวาดระแวงราวกับคนเสียสติ เวลานั้นไม่ปรากฏสิ่งใดขึ้นต่อสายตาเขา รวมถึงเจ้าของเสียงเรียกชวนขนลุก มีเพียงบรรยากาศคุ้นเคยภายในห้องพักเท่านั้นที่ธันวามองเห็น ทว่าความว่างเปล่าที่ตาเห็นก็ไม่อาจทำให้เด็กหนุ่มเชื่อได้ว่า ภายในห้องพักนั้นจะมีเขาอาศัยอยู่ลำพัง เมื่อเสียงขานชื่อไม่ทราบที่มายังคงดังแว่ววนเวียนข้างหูให้ได้ยินไม่ขาดสาย ธันวา ซ้ำร้ายเสียงเรียกชื่อก็ยิ่งดังฟังชัดขึ้นทุกขณะ มิหนำซ้ำนอกจากเสียงเรียกชื่อเขาแล้วมันยังมีเสียงหัวเราะคิกคักชอบใจแววแทรกให้ได้ยินอีกด้วย อย่ามายุ่งกับกู เด็กหนุ่มพยายามต่อต้านเสียงเหล่านั้น พลางยกมือขึ้นอุดหูในอาการหวาดกลัวและไร้สติ หากแต่ท่าทางและเสียงปฏิเสธดังกล่าวกลับเร่งเสียงหัวเราะคิกคักภายในห้องให้ดังขึ้นก่อนเปลี่ยนเป็นเสียงเชิญชวน มาอยู่ด้วยกันเถอะ บอกว่าอย่ามายุ่งกับกู ยิ่งเขาปฏิเสธเสียงเรียกเหล่านั้นเท่าใด น้ำเสียงเย็นเยือกเหล่านั้นก็ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่านั้น มาอยู่ด้วยกันเถอะธันวา ธันวา ซ้ำยังเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆมาอยู่ด้วยกันเถอะธันวา ธันวารู้ดีว่าลำพังแค่เสียงที่เขาใช้โต้กลับนั้นไม่อาจทำให้เรื่องประหลาดภายในห้องพักสงบลงได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจึงตัดสินใจพาตัวเองวิ่งหนีจากมุมห้อง ตรงไปยังประตูห้องพักทันทีท่ามกลางเสียงเรียกโหยหวน ธันวา สลับกับเสียงเชิญชวนซึ่งเอาแต่เชิญชวนเรียกหาเขาแบบไม่รู้จบ มาอยู่กับพวกเราเถอะ กูบอกว่าอย่ามายุ่งกับกู เขายังคงโต้กลับเสียงแข็ง แม้จะสั่นเทิมไปทั้งกายแต่เมื่อธันวาตระหนักได้ว่า สิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น เด็กหนุ่มจึงกลั้นใจก่อนตัดสินใจหมุนลูกบิดพุ่งตัวออกจากห้องพักทันที ทว่า ฟึบ กึก ตอนนั้นเองที่เสียงเสียงหนึ่งกลับดังขึ้น ธันวา เสียงดังกล่าวเมื่อธันวาได้ฟังแล้วมันกลับคล้ายกับเสียงของตัวเขาเอง ด้วยเหตุนั้นเด็กหนุ่มจึงกลั้นใจ ตัดสินใจเหลียวหลังมองไปยังต้นเสียงด้วยอาการกล้าๆกลัวๆก่อนต้องเบิกตากว้างอย่างขีดสุด เมื่อพบเข้ากับร่างของชายคนหนึ่งถูกแขวนคอกับราวผ่านม่านในสภาพบวมอืด ลิ้นจุกปากที่สำคัญธันวาจำชายคนนั้นได้เป็นอย่างดี เพราะนั่นมันคือตัวเขาเอง ไม่อยากรู้เหรอ ว่าทำไมเราถึงถูกผูกคอตาย สิ้นเสียงถามของธันวาอีกคนในสภาพศพผูกคอขึ้นอืดภาพในหัวก็เริ่มหวนกลับคืนสู่เด็กหนุ่มอีกครั้ง มันคือภาพที่เขากำลังยิ้มหัวเราะกับกลุ่มเพื่อนในช่วงเวลาแรกเมื่อเริ่มเข้าเรียน ก่อนแปรเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ทำร้ายและโทษตัวเอง เมื่อมิตรภาพที่เขาเคยไว้ใจถูกทรยศหักหลัง การพังลงของมิตรภาพทำให้เขาเริ่มป่วยทางสุขภาพจิต บวกรวมกับเรื่องของผลการเรียนซึ่งไม่เป็นไปดังใจนัก นี่กูอยู่ไปเพื่ออะไร เสียงรำพึงรำพันของธันวาเมื่อครั้งยังมีชีวิตดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนภาพทุกภาพจะฉายชัดถึงเก้าอี้ทรงเตี้ย ซึ่งถูกฝ่าเท้าดันให้ล้มพร้อมเส้นเชือกป่านที่เริ่มตึงไหวเอ็นไปมา ตามแรงชักกระตุก ขณะเจ้าของร่างกายดิ้นรนหลบหนีจากลมหายใจสุดท้ายในโลกมนุษย์ ภาพการตายอันน่าสลดที่เริ่มย้อนคืนสู่ห้วงความทรงจำ เวลาตีสามสิบห้าของทุกคืนทำให้ธันวาตะเบงเสียงกรีดร้องอย่างสุดเสียง น้ำเสียงของเขามันเต็มไปด้วยความตกใจและอาการช็อกและหวาดกลัว หลังรู้ว่าตนเองตายไปแล้ว ก่อนที่ร่างกายของเขาจะถูกดึงกระชากกลับเข้าห้องไปอย่างผ้าม่านเพื่อทำการฆ่าตัวตายแบบเดิมซ้ำๆเช่นนั้น จนกว่าจะถึงวาระตายโดยแท้จริง ขณะเดียวกัน เสียงกรีดร้องของธันวาก็สร้างความหลอนสั่นประสาทอันน่าขนหัวลุก แก่นักศึกษารายอื่นๆภายในหอพักในของมหาวิทยาลัยแห่งนั้นทุกๆคืนด้วยเช่นกัน